อ้าวคะ วันนี้นะครับ หนู เข้าบ้านครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อผม เดี๋ยว ผม อายุไหนอะพ่อ พ่อดูหนูหน่อย นี่ไงพ่อ นี่ครับเห็นหนูไหม นี่คือหนูตัวเป็นๆ ตายยังอะ
ตายแล้ว
โอเคตายแล้วพ่อใช้อะไรตีมันทำไมมันตาย แล้วกวาดตีมันตายเลยเหรอ เรื่องด่วน อันนี้เรื่องด่วน แล้วคลิปสั้นๆ แล้วคลิปสั้นๆนะครับ แต่ผมปรับกล้องไม่ได้อ่ะ งั้น ลาไปก่อน นะ เจอหนู เดี๋ยวครั้งหน้าเจอหนูจะตามมาถ่ายอีกนะครับบ๊ายบายครับ โอเค อ่ะบ๊ายบายนะ ไปละบ๊ายบาย